โลก ครั้งหนึ่งโลกใบนี้เคยหม่นหมอง ดูขุ่นมัว ไร้ชีวิตชีวา จนกระทั่งเราได้สร้างสรรค์บางสิ่งขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนโลกใบนี้ แต่ว่าเรากลับได้สร้างสิ่งที่ทำให้โลกแย่ลงเรื่อยๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า มีดีมีชั่วปะปนกันไป แต่ครั้งนี้มันจะไม่มีอีกแล้ว